FC Channel ครับพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพฤดูกาล
นักกีฬาทั้งสองทีม ลงทำการแข่งขันนะครับ
2021-2022 รอบคัดเลือกนะครับ
ในเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับของ
วันนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับบางกอก FC ครับรับการมาเยือนของทีมสุรินทร์ซิตี้นะครับมีปีเตอร์เนอร์กาดนะครับศิวะพรหมมาศเกษกรกระสายเงินครับเจสมศักดิ์มุสิกพันธ์และก็วางไคเก้ริเบโรเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมครับนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพนะครับ 2000 แล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับน้องๆนักกีฬาทั้งสองทีมในวันนี้ของที่ในวันนี้นะครับ
แผงกลางสองคนมีวรพัฒน์เชียนรำครับธวัชชัยว่องไวเอกภพจันทพันธ์และก็ตัวรุก3เกมเริ่มนะครับเป็นสุรินทร์ซิตี้เคลียร์บอลบุกก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสองทีมนะครับก็อีกสักครู่ครับ
ย้ายให้มาที่เนอกาด ปรัชญาเบิ้ลต่อขึ้นหน้ามาที่ทางด้าน ปีเตอร์โซเซนเนอกาดให้มาที่ไคเก้ถึงก่อนไหมไคเก้ถึงก่อนแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูแรกมาแล้วครับบางกอก FC และก็เป็นคนเดิมครับไคเก้ริเบโร่ครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับบางกอกเอฟซีนะครับผู้เล่นหมายเลข 10ครับไกเก้ลิเบโรครับ
ขยับนำแล้วครับ
1-0ครับบางกอกเอฟซีขึ้นนำสุรินทร์ซิตี้ครับ
ดูภาพช้าครับถึงบอลก่อนทางด้านจิรศักดิ์พนานัทนะครับ แล้วก็โล่งๆครับไม่พลาดครับไคเก้ ปลดล็อกประตูแรกมาได้แล้วครับเจ้าบ้าน บอลจังหวะนี้ บางกอกตัดได้โอ้โห จ่ายก็แรงยังเก็บบอลได้ที่สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับสมศักดิ์ให้มาที่เจ เจลากเข้าไปยิงลูกนี้ยังติดเซฟจิรศักดิ์ครับบอลได้กลับไปโทษไคเก้ตีการยิงเอ้าแล้วรับหลุดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูที่2ของไคเก้ริเบโร่แล้วก็เป็นประตูขยับนำของบางกอก FC ครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่จังหวะของจิรศักดิ์พนานัทไปรับพลาดครับโอ้โหจังหวะตีลังกายิงของไคเก้ริเบโร่
ประตูที่ 2ของบางกอกเอฟซีนะครับผู้เล่นหมายเลข 10ครับไกเก้ลิเบโลครับ2-0ครับบางกอกเอฟซีขึ้นนำสุรินทร์ซิตี้ครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะพาบอล
ช้างเอฟเอคัพนะครับ
เข้าไปยิงของเจในจังหวะแรกนะครับ
ในวันนี้นะครับ 2-0 ครับบางกอกเอฟซีขึ้นนำครับ
ติดเซฟจิรศักดิ์ครับ บอลยังไม่พ้นอันตรายแล้วเป็นไคเก้นี่ครับ จักรยานอากาศเลยครับ แล้วจิรศักดิ์นี่กะจังหวะรับพลาดครับนี่ครับ แล้วบอลก็ปลิ้นเข้าประตูเป็นประตูที่2ของบางกอก FC ครับ แล้วก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นบางกอก FC ที่ขึ้นนำสุรินทร์ซิตี้อยู่
ครับก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ช้างเอฟเอคัพนะครับ
2-0 ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ
บางกอกเอฟซีครับ
ครึ่งหลังเป็นบางกอก FC ครับ เป็นฝ่ายเขี่ยบอลน้ำรินก่อนนะครับ บุกและเปิดยกเข้าไปในกรอบเขตโทษ ตะวันรุ่งเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษจ่ายมาสมศักดิ์มีพื้นที่แล้วป่านลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาแล้วครับประตูที่3ประตูที่3ของบางกอก FC ครับจากทางด้านสมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับ
ประตูที่3
ดูจังหวะจ่ายของตะวันรุ่งครับแล้วสมศักดิ์เนี่ยมีพื้นที่ครับแล้วเจ้าตัวเห็นช่องแล้วก็ปั่นเสียบเสาสองไปเลยครับ
ของบางกอกเอฟซีนะครับผู้เล่นหมายเลข 17ครับ สมศักดิ์มุสิกนิลพันธ์ครับ 3-0 ครับบางกอกเอฟซีขึ้นนำสุรินทร์ซิตี้ครับ
ธนาวัฒน์พยายามจะพุ่งปัดแล้วครับแม่ แต่ปัดไม่ออกครับ แล้วจังหวะนี้แม่ตัดมาเป็นไทเก้ครับ ประตูที่3ของเขาในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูพาทางด้านบางกอก FC ทะยานนำไป4-0ครับไคเก้ริเบโร
ประตูที่ 4ครับ ของบางกอกเอฟซีครับไคเก้ลิเบโล 4-0 ครับเป็นแอฟริเก้นะครับวันนี้ทำไป3 ประตูครับ
ทำแฮตทริกจนได้ครับกองหน้าชาวบราซิล
ผู้เล่นหมายเลข10 ครับ ไคเก้ลิเบโลครับ บางกอกเอฟซี4สุรินทร์ซิตี้0ครับ
นัดที่แล้วในเกมลีกยิงไป2นะครับเกมนี้ในฟุตบอลถ้วยยิงอีก3ประตูครับแม่ถือว่าเริ่มต้นปีนี้ของไคเก้นี่ อยู่แล้วครับ ศิวะเปิดลูกนี้ภูทานไม่ล้ำด้วยครับภูทานมีเวลาแล้วก็มีพื้นที่จังหวะสุดท้ายได้ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ประตูแรกของดาวรุ่งวันนี้มาแล้วครับแล้วเป็นประตูที่5ของทางด้านบางกอก FC ด้วยครับภูทานกิ่งพานครับโอ้โห ดูภาพช้าครับจังหวะหลุดไปเนี่ย
ประตูที่
เจ้าตัวมีเวลาแล้วก็จัดการกับ2เซนเตอร์ฮาฟของทางด้าน
5ครับ จากผู้เล่นหมายเลข 99ครับภูทานกิ่งพานครับ
สุรินทร์อยู่หมัดเลยครับแล้วได้จบด้วยครับยิงลอดขาทางด้านอำนาจสุขน้อยแล้วก็ผ่านมือของธนวัฒน์เข้าไป
บางกอกเอฟซีขึ้นนำครับ 5-0 ครับ
ประตูที่5ของ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นบางกอก FC เนี่ยที่ทะยานเข้าสู่รอบ 64 ทีมสุดท้ายของศึกช้าง FA คัพ
ก็จบการแข่งขันครับปรากฏว่าบางกอกเอฟซีก็เอาชนะสุรินทร์ซิตี้ไป
2021-2022 ได้สำเร็จนะครับ
5-0